กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศเด้อมื้อนี้ ผู้ข้าสิมาเล่าเรื่องชีวิตจริงของผู้ข้าเนาะจากอันตอนที่สี่ เดี๋ยวนี้แหละมันเริ่มตอนที่ห้าเนาะเดี๋ยวนี้นะ อ่าเล่าเบิ่งให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าชีวิตผู้ข้าน่ะมันทุกข์ส่ำใด ขออนุญาตเด้อมื้อใดก็นุ่งเสื้อตัวเดียวมันอันมันหลายโตอยู่มันน่ะเป็นอันเครื่องของ เขาเจ้าอันให้นุ่งมันก็เลยเป็นแบบนี้ อัน <coughs> หลังจากได้ผัวแล้วบัดนี้ได้ผัวแล้วก็สิมาเอาทำอิฐก็ ข้อยก็บ่ได้ลมข้อยก็บ่ได้มักแต่ว่าเอาด้วยพังความผู้ใหญ่ เออหลังจากข้อยก็เป็นแพทย์บัดนี้ข้อยเป็นแพทย์เพิ่นก็เป็นภาษี แล้วบัดนี้ผู้ใหญ่ก็ว่าเอาเสียอีหล่าเอ๋ยว่าเจ้าสิอยู่ไปหยังพ่อแม่เจ้าก็บ่มี เจ้าสิอยู่เป็นโสดฮอดไสว่าซั่น เออกะเทินมีผู้มักมารทานร้ายก็เอาเพิ่นว่า หาดีส่ำใดมึงก็เป็นแพทย์แล้วว่าเขาก็เป็นภาษีว่าผัวก็แพทย์เมียก็ภาษีน่ะก็ อนาคตมื้อหน้าก็อาจสิรุ่งเรืองหั้นนะเพิ่นเว้าน่ะแต่ก็ฟังความเพิ่นแล้วก็เอา เอาไปซื่อๆบ่ได้จักมักบ่ได้จักพิชัง เออ เอาไปปีทำอิฐก็ยังบ่ได้เป็นแนวใดปีที่สองมาก็บ่เป็นแนวใดปีที่สามมาก็เริ่มกินเหล้า เมายาแล้วบาดนี้เมามาแล้วก็เสียนิสัยเนาะ เมามาบัดใดก็เสียนิสัย บ่จักอาละวาดบ่จัก ม้างเรือนม้างชานแต่ก็อย่าไป ลูกเต้าบ่ทันได้มีพวมนั้นน่ะ หาก็ได้หาก็สามปี บาดนี้อั่น ตัวปีที่สามนั่นแล้วก็เริ่มถือพาแล้วบาดนี้ เริ่มถือพาแล้วก็เอาแล้วเด้อบาดนี้ทุกข์ทุกข์เกิดเป็นมื้อมาน่ะไปกินแต่เหล้า เออเลิกการมาแล้วก็เลยไปกินเหล้ากินเบียร์เลิกการมาก็เลยไปกินเหล้ากินเบียร์มื้อใดก็มื้อนั้นมื้อใดก็มื้อนั้น บาดนี้ถือพาสิฮอดเดือนคองแล้วบาดนี้ สิฮอดเดือนคองแล้ว บ่มีอันนั้นบ่มีตะลึงบ่มีตะลึงสิอั่นอยู่กำหั้นนะ แล้วก็บอกได้เฮ้ย อันเจ้าคือบ่ไปหาอันไม้หาตอกแหน่หาไปหาซื้อเอาไม้ไผ่แหน่มาเฮ็ดตะลึงตะหลิงน่ะ ข้อยใกล้สิฮอดเดือนคองแล้วได้ว่าซั่น ก็บ่สนบ่เอาเข้าหูอีกความเฮาบอกน่ะ อืมความทุกข์ คนถือพาท้องใหญ่เนาะก็อยากนุ่งสิ้นหั้นแหละสิ้นตอกสิ้นแต้มหั้นแหละ บ่ได้มีฮอดเงินเงินน่ะมันได้ส่ำใดมันก็ยัดใส่ถุงมันก็ไปหากินเหล้ากินยา บ้ากูนี่คิดผิดหรือคิดถูกหวาเอาผัวนี่เอาบักอันนี้ว่ะบักโลดแหละข้อยน่ะข้อยหึนข้อยอยากร้ายข้อยก็ว่าบักโลดแหละ กูนี่คิดผิดคือหรือคิดถูกอันเอาบักอันนี้ว่ะ จะว่าเฮ็ดแนวใดแหละจำเป็นนั่น ได้เอาแล้วก็บ่อยากปะอยากร้างญ้อนว่า เฮาบ่อยากเป็นแม่ฮอกแม่ฮ้างหั้นแหล้วอดเอาบัดนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ได้ลูกออกมาได้ลูกออกมา หาก็ออกกรรมหาก็ออกกรรมได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละ พอดีคนเรือนใกล้ภาคทางหั้น กินดอง มื้อแลงนี่เขางั้นดองเนาะเขาเริ่มงั้นเกียมกาเกียมจังซั่นจังซี้น่ะไปแล้ว ตอกแต่มื้องันดองจนฮอดมื้อดองจนฮอดมื้อเลิก สองมื้อบ่มาเฮือนใกล้ๆนึงได้เหลียวเห็นคนละภาคทางน่ะบ่มา บ่มาบาดนี้แหละ มันเฮิงโพดแล้วไปดองจังตกแต่ มื้ออั่น มื้อเขางันจนฮอดมื้อดองจนฮอด มื้อเลิกก็ยังยังบ่มาเฮือนข้อยละฮ้องใส่ พอแล้วนะเฮ้ยไปดองหาไปม่วนน่ะมาตักน้ำใส่หม้อน้ำร้อนให้ข้อยแหน่ว่าออกกำอยู่หาข้อยก็ยังกินน้ำร้อนน่ะ ธรรมดามันก็เฮากินจนเบิดเดือนพู้นแล้ว จั่งย่ากินน้ำร้อนน่ะ ว่าแต่ข้อยฮ้องใส่คำเดียวนั่นแล้วก็แล่นมาก็มาเอาปืนมา แหน่ใส่แล้วก็ยิงบาดนี่ตายกูตายตายกูตายตายกูตายว่าคิดในใจน่ะเนาะอุ้มกอดลูกแดงๆอยู่ในตักน่ะ กอดลูกแดงๆในตัก สิไปก็ไปบ่ได้บัดนี้คันใดมันก็โยนถิ้มอยู่กลางเดินพู้นอืมไปบ่ได้ บ่จักแนวเฮ็ดคุ้งตาแจแล้วเอ้ากอดเอาลูกน้อยๆแดงๆอยู่ในตักนี่แหละเอ้าแนวใดก็แนว คันว่ามึงกล้ายิงกูก็กล้าตายว่ะอือตายให้มันชอดเบิดช่องแม่ลูกนั่นแหละว่าซั่นคิดในใจ บาดแล้วโลดไทกลางบ้านน่ะฮ้องใส่ย่าแม่ ย่าแม่ย่าแม่คนเฮือนใกล้น่ะฮ้องใส่ย่าแม่ย่าแม่มันก็บ่ได้สนใจ บาดมันสิยิงแท้แล้วมันเอาปากปืนอาการมันมาก่ายบ่าข้อยพี่มันยิงต่ำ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 สามบาท หูข้อยจนดับหมดบ่ได้ยินพี่สัง คนเบือนอันน่ะคนบ้านใกล้เฮือนเคียงก็จนว่าตายแล้วเขาจนว่าสิไปเมียนชกเมียนคาบและเสียงปืนตั้งว่าสามนัด บ่ว่าตายมันไปสิว่ายังพี่สังว่า บัดแล้วบัดอันที่แท้แล้วมันบ่ได้แน่ชะกะโตมันก่ายบ่าพี่มันเอาปากปืนนั่นเอาปลายปืนน่ะก่ายบ่าข้อยนี่มันยิงน่ะ บาดนี้เลิศ อีตาอันทหารเลาเป็นนายพลนายพันนี่เลามาห้ามเลาว่า อย่าหำอย่าอย่าอย่าว่าอย่าเฮ็ดแนวนี้ได้ลูกเอ้ยเจ้าก็เป็นพนักงอกพนักงานได้อย่าเฮ็ดแนวนี้ได้ว่าแน่ปืนใส่เลาอีก โอ้เลาก็ย้านตายเลาก็หนีแหล้วเนาะเลาเพิ่นสิอยู่พี่ชัง อืม ขอจบคลิปก่อนนี้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> อันน่ะเวียกมาแล้วเข้าห้องแล้ว